มีหอยไก่เด้หอยไก่มา หอยไก่มาไว้ ให้เครื่องหมายแล้วเพิ่นยังแตกทอตัดทออยู่พี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นตัดทอเพิ่นจะเดินออกพี่ได้นี่แจพี่นี่ กาวานี่ กาวาเพิ่นจะมาแทกนี่เพิ่นมาออกหมองนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นตัดมาหมองนั้นเด้ หมองนั้นมามาลงหมองนี้กาวานี่ เนาะ มาทางนี้เพิ่นเห็นยังว่านัวหัวม่วนแท้ สบายดีเบิร์ดจุคู่จุคนสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี จุบีแน่นี่หันข้างไอ้ซ้ำปิ้งปลานี่ เออเห็ดคือบ่พอใจแท้นี่ เนาะ มาด้วยไก่กันเนาะน้องเตี้ย น้องลูกปลาเปลี่ยนไปแม่นความ เอฟ ซี เพิ่นเว้ากับบ่ผิดได้นี่น่ะเบิ่งแน่พี่น้องหันข้างซ้ำปิ้งปลา ที่ดีได้พี่น้องเอ้ยสบายดีก็ย่อมือขึ้นหลังอย่าเลยบ่ปากน้ำอีก ก็บ่เป็นหยังตามภาษาเด็กน้อยเนาะบ่ถือสาน้องเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย
มาหนูขอไม้
เมื่อกี้นี่หัวเต้หัวเตินอยู่อันทางสาวไล่เพิ่นกับบ่าวถามเมื่อกี้นี่พอบ่าวไผย่างก็มารถ
พ่อก็อยากหัว
มิดชะม้อยชะมี มิดชะมินกินชะม้อยปาดปอเอียนน้องตมบาดนี่โอ้ยตาย
พ่อเอ็นก็ห้อง
บ่จักแนวเว้าแนวว่าน้ำพี่น้องเอ้ย กันแล้วแต่น้องเพิ่นเพิ่นเมื่อยบ่ดูว่าจังใด ว่าเจ็บแขวก็สิพาไปถอนพัน หัวเต้หัวเตินอยู่กินนี่ฮะ ลูกป่าเฮือนแล้วน่ะไปแล้วเป็นไปง่ายแล้วบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นหลายคนว่าก็ บางทีก็อาจจะแม่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผไปเมื่อกี้นี่สบายดีสบายดีก็บ่อยากสบายดีปานใดได้พี่น้องเอ้ยส่องใหญ่ๆที่เพิ่นบ่ค่อยจะเข้ามายินหลายคนก็ว่าน้องลูกปลา บางมือพวกปากหวานมาเลยมิดแบบหน้าบูดหน้างอโดดประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้ก็บ่าวไผมาตำหลังทีมงานปากหวานมาก่อนบูดโดดพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยังบ่จัก เดินทางมา ร้อยกว่าลัก ถ้าว่าเมื่อยก็ว่าเมื่อยก็ใครอยู่เนาะ เป็นนั่นเป็นนี่ก็ใครอยู่เลย อันนี้เฮ็ดหน้าเสยหน้าบุญจักแนวว่าน้ำ มีแต่ถ่ายรีวิวเพื่อนชานให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ จะขอตูกลับพี่น้องเลยเนาะทางลูกปลาเพิ่นนี่บ่จะต้อนรับบ่าวกับไพ่ปานใดเนาะปากหวานกลับมาก่อน จักสีว่าแนวใดน้ำน้องเพิ่น ถ้าว่าน้องเพิ่นเป็นเด็กน้อยอีดีก็สิไข่อยู่พี่น้องเลยเนาะอายุอานามก็สิบ ห้าสิบหกแล้วเนาะ ก็บ่แม่นบ่น้อยเด้พี่น้องเอ้ยสำนี้ก็พอสิมีความคิดความอ่านหลายเติบอยู่เนาะ ถ้าว่าน้องเพิ่นยังน้อยประมาณห้าหกปีหรือว่าเจ็ดแปดปีนี่ก็ สิคายอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิบ่ จักว่าดอกเนาะลักษณะแบบ จักจังใด เอฟ ซี เอ้ยบ่แม่นว่าบ่าวกำไพอยากว่าอยากว่าน้องดอกเพราะว่าบ่าวกำไพก็มาเด้อไกลพี่น้องเอ้ย สบายดี เป็นหยังมื้อนี้ฮะ เป็นหยังน้องลูกป่ามื้อนี้คือเปลี่ยนไปแท้ บาดผู้อื่นมาคือหัวเตอหัวเตินแท้ บาดข่อยมาเป็นหยังเป็นหยังคือบ่ บ่อยากฮอดสบายดีหันข้างไปสปายปิ้งปลา มีหันมีหนีมาซอยเหลือน้องอยู่เรื่อยๆเนาะ เป็นน้ำหยัง ก็ว่าเมื่อย บัดว่าน้ำมูหัวเตื้อหัวเตินบัดพ่อนข่อยเข้าไปย่างเข้าไปฮอด หน้าบูดปานปลาทูมาแต่ทะเล แม่นบ่เจ้าว่าเนาะ จักสิว่าจังไดพี่น้อง เอฟ ซี สุขู่สุคนเลยบ่อยากต้อนรับอันบ่าวกับไพ่ปานใดพี่น้องเอ้ย YouTube คนอื่นเข้าไปบัดหัวเตื้อหัวเตินจังซี่นะบัดพ่อบ่าวกับไพ่ไปฮอดบัดหน้าบูดปานปลาทูบ่าวกับไพ่ขึ้นมาตอนภาคหลังนี่ก็ ลักษณะนี้นะบัดกลับมาอีกมื้อนี้เต็มเลยมื้อนี้ฮะทีมงานปากหวานเข้ามาก่อนเนี่ยเป็นแนวนี้ลูกปลา เปลี่ยนไปลาย ถ้าว่าเมื่อยก็คือสิเมื่อยตอนเวลาข่อยเข้าไปแท้ บ่พอฮอดสองวินาทีหัวเต้หัวเตินอยู่หั่นนะ กะยาเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยห่านเบิ่งแหน่พี่น้อง เสียงเสียงย่อมือสบายดีบาดข่อยไปรถสบายดีสบายดีก็บ่สบายดี จักสิว่าสิว่านํพี่น้องเอ้ยขอโทษ เอฟ ซี สุขุสุคนของน้องลูกปลาเนาะถ้าว่า จะว่าจะว่ากะคนกับ เอฟ ซี กับบ่ได้มาเห็นตัวเป็นเนาะ ก็อย่าพามิ่นอย่าพามาว่าพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็อาจจะฮู้เนาะถ้าว่าผู้ใดมาสัมผัสกับตูนเป็นนะนะ เมื่อก่อนมานี่กลับบ้าน น้องเพิ่นบ่ต้อนรับ เมื่อก่อนเด้อ โอเค โอเคโอเค เป็นไงเปลี่ยนไปบ่ บ่อันเก่านี่ฮะมีแต่คนจะปิ้งกินแล้ว โอเค ข่อยเมื่อก่อนเด้อ ข่อยเมื่อได้บัดนี้ได้ โอเคบ๊ายบาย